E F G H I J K L P Q R S T U V W X Y Z.
เหรออีกรอบสิ
A
ชัด
B C D E F G H
ๆอ่า
I J K L P Q R S T U V W X Y Z.
อืมมันหายไปไหนหลายตัวแล้วเนี่ย L M N O อ่ะอยู่ไหน
ไหนไปสองตัวหนึ่งตัวสองตัวมาด้วย
เลย เหรอ
I O P Q R A B C O P Q R A T U V W X Y Z.
<laughs> ว่า แปดเออเดี๋ยวตบมือให้ด้วยครับ
ตรงหน่อยแปะแปะแปะ
ไหนแบบแปะแปะเลยเหรอ
แปะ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 
อืมครับผมมีผู้หัวติโอ้โห อืม